สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Hub ช่องของเรามุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ โดยเฉพาะระบบอาวุธที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นก็คือ NASAMS AMRAAM รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า NASAMS หรือชื่อเต็มคือ Norwegian Advanced Surface to Air Missile System เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางถึงไกลที่ถูกพัฒนาร่วมกันโดยบริษัทคองสเบิร์กจากนอร์เวย์และบริษัทไรทอนจากสหรัฐอเมริกาสิ่งที่ทำให้ NASAMS โดดเด่นคือความแม่นยำความยืดหยุ่นและความสามารถในการเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศแบบดิจิทัลซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ระบบ NASAMS ได้รับการอัปเกรดให้มีความเร็วมากขึ้น แม่นยำมากขึ้นและตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น หัวใจหลักของ NASAMS คือขีปนาวุธ AMRAAM หรือชื่อเต็มว่า Advanced Medium Range Air-to-Air Missile ซึ่งเดิมที่ถูกออกแบบมาเพื่อยิงจากเครื่องบินสกัดเป้าหมายทางอากาศ แต่ในปัจจุบันได้ถูกปรับให้ยิงจากภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ AMRAAM สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วแมคสี่และสามารถล็อกเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างแม่นยำ NASAMS ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวขีปนาวุธเท่านั้น แต่เป็นระบบป้องกันภัยที่ประกอบด้วยหน่วยยิง เรดาร์ควบคุมศูนย์สั่งการและระบบติดตามเป้าหมายด้วยกล้องความร้อน จุดเด่นสำคัญอีกอย่างคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับเรดาร์หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่แล้วในประเทศ นั่นหมายความว่าหากประเทศไทยมีการติดตั้ง NASAMS ก็สามารถเชื่อมเข้ากับเรดาร์ของกองทัพอากาศและระบบสื่อสารที่มีอยู่ได้ทันที อีกหนึ่งความโดดเด่นของ NASAMS คือการออกแบบที่เป็นแบบ modular ซึ่งสามารถปรับขนาดได้ตามภารกิจ หากต้องการป้องกันเฉพาะพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถใช้เพียงไม่กี่หน่วยยิง แต่ถ้าต้องการปกป้องทั้งประเทศก็สามารถขยายระบบให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างง่ายดาย ทำให้หลายประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ ลิทัวเนีย สเปน และยูเครนได้นำระบบนี้ไปใช้งานจริงแล้ว ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงขององค์การปรับปรุงและพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในยุคที่ภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับ ขีปนาวุธร่อนและเครื่องบินล้ำสมัยกำลังเพิ่มขึ้น ระบบ NASAMS ถือเป็นทางเลือกที่มีศักยภาพสูง เพราะสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย ติดตั้งเร็วและยิงได้แม่นยำ สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ NASAMS ยังได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ควบคุมให้ทำงานได้เร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถใช้งานร่วมกับขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสอง ซี พี ที่เป็นรุ่นล่าสุดของ AMRAAM ซึ่งมีระบบนำวิถีที่ต้านทานการรบกวนจากอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถโจมตีเป้าหมายที่มีการเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำที่สุด ในการปฏิบัติการจริง NASAMS ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพมาแล้วในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับขีปนาวุธของรัสเซียในยูเครน หรือการยิงสกัดโดรนในตะวันออกกลาง ถือเป็นระบบที่ผ่านการใช้งานจริงและเชื่อถือได้ในระดับสูง หากประเทศไทยต้องการเสริมความแข็งแกร่งด้านการป้องกันภัยทางอากาศในอนาคต NASAMS คือหนึ่งในระบบที่น่าสนใจมากด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยการใช้งานที่ยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับให้เข้ากับภูมิประเทศและภัยคุกคามของภูมิภาค ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์